วันนี้มาเดินออกกำลังกายเช่นเคย เริ่มกันที่ตลาดปากเกร็ด วันนี้ระดับน้ำอยู่ในระดับวิกฤตเท่าเมื่อวาน เท่ากันแทบจะ 100% เลย ดูจาก ป้ายร้านคานเรือกุ้งเผาเตาถ่านสีส้มๆซ้ายมือบนนั่นน่ะ จะเห็นให้อ่านได้ มองต่อไปแล้วก็เจอกับท่าเรือและบ้านที่น้ำท่วมแบบ ประมาณครึ่งประตูครึ่งหน้าต่างเยอะแยะ ตรงนู้นเป็น ท่าเรืออีกท่าหนึ่งซึ่งเราถ่ายไปเมื่อกี้ จะข้ามมาฝั่งนี้ตรง ท่าที่เห็น จะอยู่หลังที่จอดพักเรือของเรือด่วนเจ้าพระยา เหมือนว่ามันจะเดินตรงเข้าไปวัดเตยได้เลย ใกล้กว่าทางนี้ ระดับน้ำวันนี้จะลงไป จากเมื่อวานอีกประมาณ1 นิ้ว ดูจากรอยที่ขอบปูนนั้นได้ วันนี้น้ำลงไปจากพื้นระดับที่เดินได้แล้ว แต่ยังไม่ถึงขั้นบันได ดวงอาทิตย์สีแดง ที่ถูกเมฆบัง สงสัยจะได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะลงไปเดินถนนข้างล่าง จะเป็นถนนเลียบแม่น้ำ ซึ่ง แห้งครึ่งเปียกครึ่ง ตรงนู้นแห้งบ้างแต่ว่าต้นทางจะ น้ำเต็มอย่างนี้เลย แต่ก็ลุยไปได้ ทางที่เดินมาจากตลาดปากเกร็ดมันจะต่ำกว่าตรงนี้ แถวนี้ก็เลยมีน้ำขึ้นมาบน ทางเดินเล็กน้อย เล็กน้อยเพราะว่าวันนี้น้ำลงไปประมาณ มากกว่าวันก่อนประมาณคืบกว่า การเดินออกกำลังกายวันนี้ก็จะได้บรรยากาศไปอีกแบบ มีคลื่น ขึ้นมาเป็นระยะ นี่คือรองเท้าออกกำลังกายสำหรับวันนี้ แล้วเราก็เดินมาถึง วัดสนามเหนือ ปลาก็ยังไม่ไปไหนเยอะแยะอยู่แถวนี้เลย เยอะมาก โอ้มันทำน้ำกระเด็นใส่อีก อันนี้เขา ทำไว้ รอรับผู้โดยสารเรือ ที่มา เป็นประชาชนแล้วก็พระสงฆ์ ไม่น้อย หลวงปู่ก็มา ครับกันลื่นก็ ของเจ้าหน้าที่ก็มาต้อนรับกันดี ร้านนี้ปรับปรุงใหม่ น้ำท่วมประเดิมไปแล้ว รอยน้ำท่วมสูงสุดก็ตามที่เห็นสีน้ำตาลน้ำตาลที่ประตูสีขาวนั่นเลย ก็ สูงกว่านี้ประมาณคืบกว่า น้ำท่วมหมาหลายตัวต้องมานอนที่ทางเดินหนีน้ำ เรือข้ามฟากไปเกาะเกร็ด หลังวัดสนาม ยังมีตามปกติ แต่ถ้าขึ้นท่าเรือจากเกาะเกร็ดมาขึ้นตรงนี้วัดสนาม ก็ต้องใช้ทางเดินข้างเขื่อนแบบที่ผมเดินมา เพราะว่าในวัด ท่วม และอันตราย เป็นการเดินออกกำลังกายเบาๆชิลๆเย็นๆ เหมือนเดินเล่น แล้วก็เหมือนเดินทำสมาธิไปด้วย เราจะเดินช้าๆ กำหนดจิตกำหนดก้าวเพราะว่าถ้าเราเกิดใจร้อนไปหรือว่า ใจลอยไป เราก็จะ ลื่นล้มนอนกลิ้งได้ ตอนนี้ เรามาสัมผัสกับน้ำเหนือ น้ำจากป่าสักน้ำจากทางเหนือ ก็ลงมานี่ คือถ้าอายุน้อยกว่านี้หรือตอนนี้ด้วยแหละ ลงไปเล่นได้แล้ว ผมก็แปลกครับไม่ค่อยมีใครว่ายน้ำแม่น้ำกันนะ มีเรือผ่านไปผ่านมา แล้วเดี๋ยวจะมี เรือโยง มาอีกแล้ว5 ลำ ระดับน้ำเพิ่มสูงกว่าเดิม เรือมาทำคลื่น จับปลาได้ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นเรือโยง ลงไปข้ามดีกว่า มากันหลายลำ ใช้เวลานานมาก เป็นความสนุกอีกอย่างที่มีเฉพาะตอนน้ำมากเท่านั้น เดินไปแล้วก็เดินกลับมา ทางเดิม ปรากฏว่า พื้นส่วนที่เคยแห้ง มันเต็มไปด้วยน้ำแล้ว ก็เหมือนขึ้นมาประมาณนิ้วกว่าๆ